สวัสดีครับ อัปเดตอากาศประจำวันกันครับพี่น้อง ซึ่งในวันนี้ประเทศไทยของเราก็จะเข้าสู่สภาวะอากาศที่เขาเรียกว่าแอนตี้ไซโคลน หรือเรียกให้เป็นศัพท์ทางอุตุนิยมวิทยาว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะฮะ ก็เป็นบริเวณที่มีความกดอากาศสูงโดยกระแสลมนั้นพัดออกจากศูนย์กลางในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเป็นวงกลมรอบตามภาพเห็นไหมครับพี่น้อง โดยฝั่งที่ครอบนะฮะที่ครอบผ่านบ้านเรานั้นไว้ก็คือฝั่งทางด้านตะวันออกหรือทางขวาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือแอนตี้ไซโคลนนะฮะ อิทธิพลต่อลักษณะอากาศในพื้นที่นั้นจะเย็นนะฮะจะเย็นที่พื้นผิวนะฮะผิวพื้นเพราะเป็นลมฝ่ายเหนือพัดผ่าน เราเรียกบริเวณความกดอากาศสูงหรือแอนตี้ไซโคลนชนิดนี้ว่า cold high นะพี่น้องภาษาฝรั่งเขาบอก cold high นะทางฝั่งขวานะฮะ ถ้าเป็น hot นั่นก็ต้องทางฝั่งซ้ายเราไม่ต้องไปสนใจมันดังนั้นเมื่อทรงลมผ่าน พัดผ่านกดจมดันอากาศอากาศแห้งและเย็นสู่พื้นผิวพื้นนะฮะสัมผัสด้านล่างที่เรายืนกันอยู่ค่ำจนถึงเช้าก็จะรู้สึกเย็นถึงหนาว ตกสายตกบ่ายความที่เมฆฝนโดนคลื่นลมเย็นสลายเมฆเลยหายฟ้าใสแดดแรงจ้านะฮะพาให้ร้อนอบอ้าวได้นั่นเองช่วงบ่ายไป ต่อไปฟ้าก็จะไม่คลึ้มแล้วนะครับพี่น้องฟ้ามันก็จะใสๆแดดมันก็จะเปรี้ยงๆโดยในภาพถัดไปที่ทุกท่านเห็นเป็นโมเดลการเคลื่อนของความกดอากาศแสดงผลโดยเส้นไอโซบาร์นะฮะ จะเห็นว่าวันนี้ประเทศไทยนะมีเพียงเส้นพันสิบสองซึ่งพันสิบสองนี้ก็คือเป็นเส้นแบ่งมวลอากาศเย็นนะฮะและอุ่นสวิงอยู่กับพื้นที่โดยมีเส้นพันสิบสี่แวบไปแวบมานะฮะทางตอนบนเท่านั้นเห็นไหมครับพี่น้องที่เหลือก็เป็นเส้นพันสิบสองนะที่ผมเรียกว่าเส้นแนวปะทะนะฮะนั่นก็หมายความว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ในทุกพื้นที่ไม่มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นสิงอยู่แล้วนะครับพี่น้องในขณะที่ภาพถัดไปการเคลื่อนไหวของลมมรสุมพื้นผิวระยะไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรหรือระยะโดนตัวคนเนี่ยนะฮะอ่อนกำลังลงโดยมากโดยทั่วไปเลยนะฮะและไม่ได้พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือประจำฤดูหนาวเหมือนเคยเสียแล้ว แต่เริ่มเลยมาพัดเป็นลมตะวันตกซะอย่างนั้นเห็นไหมครับพี่น้องซ้ายมือ โดยในวันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่นะฮะหากเรานั้นรันโมเดลต่อไปอีกหน่อยเราก็จะเห็นแนวลมมรสุมปล่อยตัวปล่อยใจนะพี่น้องแนวลมมรสุมปล่อยตัวปล่อยใจไหลมาทางเดียวกับคลื่นกระแสลมตะวันตกแบบหน้าตาเฉยนะฮะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไว้พรุ่งนี้เรามาติดตามกันฮะดังนั้นในวันนี้เมื่อลมมรสุมล่างพัดอ่อนหรือแทบหยุดทำงานลมคู่ขนานอย่างพื้น กระแสลมบนจึงเป็นตัว control ตัวบริหารสภาวะอากาศบ้านเราในวันนี้นั่นเองนะฮะ นั่นเองครับฉะนั้นวันนี้เราก็มาจบการคาดหมายวิเคราะห์โมเดลอากาศร่วมกันด้วยในภาพถัดไปนี้นะครับนั่นก็คือพื้นกระแสลมบนห้าร้อยเฮกโตปาสคาลครับพี่น้อง เริ่มจากภาคเหนือก็จะมีอากาศนะฮะอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าโดยเฉพาะภาคเหนือบนด้านตะวันตกตรงลูกศรชี้พี่น้องเห็นไหมครับจากการไหลนะแทงครอบม้วนลงมาของคลื่นกระแสลมตะวันตกเนี่ยเอาความเย็นจากหิมาลัยมาฝากนะภาคเหนือห่มผ้ากันเยอะๆนะตอนดึกๆตอนกลางวันก็ถอดเสื้อนะฮะมันร้อนทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยลดลงนะฮะในตอนเช้าได้อีกนะฮะลดลงได้อีกเล็กน้อยตอนเช้าพรุ่งนี้นะของภาคเหนือ ก็จะอยู่ที่ สิบถึงสิบเก้า องศานะฮะต่ำสุดพื้นราบก็น่าจะอยู่ที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนและก็แม่แจ่มเชียงใหม่ สิบ องศามาดูพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับภาคอีสานวันนี้ฝนหายทั้งภาคนะฮะอากาศก็ยังคงเย็นนะฮะในตอนดึกถึงเช้าจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมตะวันตกนั่นเองพี่น้องอุณหภูมิเช้าพรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้วันเสาร์วันที่สิบสี่ลดลงอีกเล็กน้อยนะครับภาคอีสานของเราอุณหภูมิต่ำสุดข้างบนนะอีสานบนจะลดลงประมาณหนึ่งองศาคือ สิบหกถึงยี่สิบ องศาพื้นราบต่ำสุดวันวันพรุ่งนี้นะฮะอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยสิบหกองศาในขณะที่ไปดูเพื่อนบ้านของเรานะสปป.ลาวอุณหภูมิก็จะลดลงจากขอบลมแอนตี้ไซโคลนเช่นกันนะลาวตอนบนอากาศหนาวต่ำสุดเฉลี่ย เก้าถึงสิบห้า องศาลาวตอนกลางอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาสำหรับลาวตอนใต้นะอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาครับ กลับมาดูภาคกลางของไทยเรานะฮะภาคไทยภาคกลางของไทยนั้นช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้อากาศยังคงเย็นนะพี่น้องหลายพื้นที่อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยจากขอบแอนตี้ไซโคลนเช่นกันเฉพาะด้านตะวันตกนะฮะอุณหภูมิเช้าพรุ่งนี้ฮะเสาร์ที่สิบสี่ต่ำสุดเฉลี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศา ก็ต่ำสุดอยู่ที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีโดยพื้นที่เมืองหลวงกทมอุณหภูมิไม่ลดไม่เพิ่มนะตอนเช้าพรุ่งนี้ยังอยู่ที่ยี่สิบสี่องศาลักษณะอากาศหนาวฟ้าเนี่ยครับพี่น้องผมจะบอกว่าลักษณะอากาศหนาวฟ้าจากคลื่นลมแบบนี้ให้สังเกตนะพี่น้องที่อยู่ทาง พื้นที่รอบๆปากอ่าวนะฮะชายทะเลก็จะได้รับผลกระทบน้อยกว่าเขาเนื่องจากมีต้นทุนจากไออุ่นของน้ำมาเสิร์ฟตวัดเข้าพื้นที่อากาศจึงไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะฮะเวลามีคลื่นกระแสลมเข้ามาไม่เหมือนมีมวลอากาศเย็นหรือหนาวลมจากจีนนะฮะส่วนพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนได้รับผลกระทบแน่นอนเลยก็คือด้านตะวันตกจากเหนือเลยจดใต้นะฮะของประเทศนะเหตุก็เพราะว่าคลื่นลมมันมาจากตะวันตกสมชื่อนั่นเองนะพี่น้องแต่ในวันพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ไปจากการเปลี่ยนทางนะฮะเปลี่ยนทางปล่อยใจของสายลมล่างพื้นผิวอย่างลมมรสุมที่ผมบอกกับพี่น้องไว้ข้างต้นจะทำให้อากาศเปลี่ยนไปจากเดิมได้ครับในขณะที่ภาคตะวันออกอุณหภูมิยังไม่ลดลงนะฮะจากวันนี้เท่าไหร่นะฮะในวันพรุ่งนี้จากขอบคลื่นลมเช่นกันนะฮะคลื่นกระแสลมเช่นกันยังคงทำให้อากาศเย็นในตอนเช้าโดยเช้าพรุ่งนี้วันที่สิบสี่อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบห้า องศาต่ำสุดอยู่ที่อำเภอสอยดาวนะจันทบุรีเจ้าเก่าฮะยี่สิบ องศา สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะฮะในวันนี้ก็จะเริ่มได้รับนะฮะผลกระทบเต็มพื้นที่นะฮะจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะทำให้เช้าวันพรุ่งนี้ภาคใต้ตอนบนของเราอากาศก็จะเย็นลงนะอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศานะฮะต่ำสุดก็อยู่ที่บ้านป่าละอูนะหัวหินประจวบคีรีขันธ์สิบเก้า องศา โดยที่พี่น้องมองทางภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างนะฮะ ผลกระทบการเข้ามาของการครอบของขอบแอนตี้ไซโคลนเนี่ยจะไม่เหมือนด้านบนของประเทศนะฮะจะไม่เหมือนภาคเหนือภาคกลางภาค อีสานเท่าไหร่ซึ่งพี่น้องดูแนวลมบนอากาศเย็นนะฮะอากาศเย็นนะแนวลมบนเขาอากาศเย็นอยู่แล้วพัดโค้งผ่านทะเลและยกท็อปนะฮะเข้าพื้นที่ไปทางฝั่งซ้ายเห็นไหมครับกลายเป็นลมเย็นที่มิกเซอร์มีความชื้นผสมมาทำให้เกิดแนวปะทะระยะแรกนะครับของอากาศเกิดขึ้นนะเหมือนก็เหมือนเย็นช้อนร้อนชื้นนะเย็นช้อนร้อนชื้นจากมวลอากาศเย็นจากเมืองจีนเข้ามาทางอีสานนั่นแหละครับกระแสอากาศก็จะยกตัวขึ้นเป็นฝนได้ในวันนี้พื้นที่ภาคใต้นะฮะแล้วก็คงลดลงในวันถัดๆไปโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ในวันนี้ตกได้เล็กน้อยขึ้นไปบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะฮะ คลื่นลมในทะเลวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรและฝั่งอันดามันคลื่นก็สูงไม่เกินหนึ่งเมตรเช่นกันสวัสดีครับ